ทุกอย่างหมุนไปตามกรรมเกิดตามกรรมเป็นไปตามกรรม จนไปถึง อาสวะขยญาณ คือพยานที่ทรงเห็นความพ้นจากความบีบคั้น นะแห่งกิเลสคือพ้นจากความทุกข์ความบีบคั้น ของกิเลส นะบรรลุเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นะพระองค์ก็เดินทางกลับไปโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า นะ เสด็จกลับไปสู่ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน นะ พอไปถึงแล้ว เขาก็ เข้าใจว่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ยเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเวียนกลับมา ด้วยหวังว่าจะให้พวกตนเนี่ยอุปถากแต่เวียนมาเป็นคนมากๆต้องการคนรับใช้เลยกลับมาหาพวกเราว่าอย่างนั้น นะอย่ากลับมาเลยพวกเราไม่ต้องต้อนรับหรอก นะ ท่านก็ว่าอย่าพูดอย่างนั้นนะท่านว่าจะเมื่อก่อนเราเคยพูดกับท่านมาก่อนหรือเปล่า เมื่อก่อนนี้เราเคยพูดกับพวกท่านมาก่อนหรือเปล่าว่า เราได้ตรัสรู้แล้วนะ วันนี้ ที่เรากลับมาเราจะมาบอกทางเราได้รู้แล้วเราได้บรรลุถึงพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว แค่ได้ยินนี่แหละ แค่ได้ยินเนี่ย เอ๊ะมัน เป็นแม่เหล็กนะมันแบบ นะแค่เราเป็นคนพูดเองเนี่ยนะ เราได้บรรลุเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ยเพียงแค่เราได้ยินเสียงเนี่ยมีคนพูด มันดึงดูดความรู้ภายในให้มันออกมา แบบเฮ้ยเป็นยังไงเหรอแบบสนใจมันมีความปราโมทย์อยู่ข้างในนะ แบบเฮ้ย ท่านบรรลุแล้วเหรออย่างเงี้ย ก็เลยพากัน นั่งฟังพระพุทธเจ้าแสดงธรรม ที่ปฐมเทศนา การแสวงหาความสุขในกามคุณ เป็นการแสวงหาความสุข แบบชาวบ้านแบบปุถุชน นะโดยอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อีกฝั่งหนึ่งทรมานตน จนได้รับทุกขเวทนาอย่าง ลำบากอย่างแสนสาหัสนะกายลำบากจิตก็กระสับกระส่าย นะไม่สงบระงับเห็นไหมไม่เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง นะ ความรู้ที่พระพุทธเจ้า ทรงเน้นเป็นพิเศษเลยคือความรู้ที่พ้นจากทุกข์ คือความรู้ที่พ้นจากทุกข์ นะ เป็นความรู้ที่อยู่ระหว่างกลาง ของธรรมทั้งสองฝั่งนี้ คือไม่ได้เอียงไป ในการ ตามอำนาจของราคะแต่ก็ไม่ได้ทรมานตนจน สติปัญญาเสื่อมถอยเห็นไหมทรมานตนจนสติปัญญาเสื่อมถอยมันเบลอ จนเรียนรู้อะไรไม่ได้ท่านว่า เป็นความรู้ที่อยู่ระหว่างกลาง นะ ความรู้ที่อยู่ระหว่างกลางตรงนี้จะเกื้อกูลให้เกิดความรู้ยิ่ง นะพระองค์ได้เห็น ชัดด้วยตนเองแล้วว่าทุกข์เป็นอย่างนี้ ทุกข์เป็นความบีบคั้น ที่เกิดขึ้นจากกายก็ดี นะความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความชราค่ำค่า นะพยาธิแม้ความตายก็เป็นทุกข์ นะ ทุกข์ของกาย ทุกข์อีกประเภทหนึ่ง ทุกข์ที่ปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้ดังใจ สมดังความปรารถนาแล้วก็มาพัดภาคจากความปรารถนานั้น ไปประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจ ทุกข์ ท่านว่า สังขีเตนะปัญจุปาทานะขันธาทุกขา ว่าโดยย่อคืออุปทานขันธ์ทั้งห้านี่แหละเป็นทุกข์ นะ เหมือนเราหมายว่าจะเข้าไปข้ามเวทนาเนี่ยเป็นการยึดถือเอาเป็นความเชื่อ นะแท้จริงแล้วมันเป็นการยอมรับตามความจริง นะเป็นความเชื่อว่าเราจะข้ามเวทนา เวทนาเป็นขันธ์ นะความคิดเป็นขันธ์ นะ แต่คนที่เจริญสติสมาธิออกมากลายเป็นผู้เฝ้าสังเกต ไม่ได้ลงเข้าไปแทรก ไม่ได้เข้าไปแทรกไม่ได้ไปวิ่งขวางกั้น นะ ไม่ได้เข้าไปยึดมั่นถือมั่นเอาไม่ได้ลงไปขวางไม่ได้ปรับเปลี่ยนปรุงแต่ง ในสิ่งที่มันเป็นความจริงถ้าเรียกว่าเรียนรู้ในการยอมรับตามความจริงที่เกิดขึ้น นะ สังขีเตนะปัญจุปาทานะขันธาทุกขาว่าโดยย่อคืออุปทานขันธ์ทั้งห้านี่แหละเป็นทุกข์คือการที่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้จริงนี่แหละเป็นทุกข์ นะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเอาในรูป ว่ารูปเอ๋ยจงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าเป็นอย่างนั้นเลย นะเวทนาเอ๋ยจงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าเป็นอย่างนั้นเลยเห็นไหม สัญญาเอ๋ยเห็นไหม ความทรงจำจำได้หมายรู้ นะความคิด สังขาร จนไปถึงความรู้เมื่อไรที่เราเข้าไปบังคับบัญชาการไปพัวพันอยู่มันทำให้เกิด ความขัดแย้งอยู่ภายใน ความขัดแย้งทำให้เกิดความสับสนทำให้เราไม่แน่ใจ ทำให้เราวางใจลงไม่ได้เราก็เลยไม่รู้ว่า อะไรเป็นอะไรเห็นไหม การเจริญสติ สมาธิปัญญาเนี่ยเป็นไปเพื่อ ความรู้จริงเห็นจริง นะ เราจะเห็นได้ด้วยตัวเอง นะท่านว่าท่านได้เห็นชัดด้วยตัวเอง นะเมื่อเราเพาะบ่มจิตตภาวนา ด้วย มรรคเห็นไหมท่านก็เห็นชัดขึ้นมา การปรับความคิดเห็นให้ตรงตามความเป็นจริงมันก็จะเกิดความกระจ่างแจ้ง นะ คือเรียนรู้ในการยอมรับตามความจริงที่เกิดขึ้น นะ แท้จริงไม่ใช่เป้าหมาย นะ แท้จริงคือระหว่างทางการเดินทางแท้จริง นะเหมือนเรามองไปนู่นแต่แท้จริงแล้วมันอยู่ที่เรากำลังเดินทาง นะ มันอยู่ที่ระหว่างทาง นะ ไม่ใช่เพราะเฉพาะใครคนหนึ่งเห็นไหม สำหรับคนที่รู้สึกตัวขึ้นมาแล้ว ก็ปรับความพอดีให้กับตัวเอง นะ พอดีในทุกๆอย่างที่เราเรียนรู้ได้ที่เราพอที่จะเรียนรู้ได้ก็เรียนรู้ในความพอดีที่พอจะเรียนรู้ได้ พูดถึงการฝึกก็เป็นส่วนเรื่องของการฝึก เห็นไหม การเรียนรู้ก็เป็นส่วนเรื่องของการเรียนรู้ นะ ผู้ฝึกตนดีแล้วนั่นแหละท่านว่าเป็นผู้ประเสริฐ เห็นไหม การได้ยินได้ฟังการศึกษาธรรมะ ทั้งหมดทั้งมวลก็ เป็นไปเพื่อการรักษาศีล นะ เห็นไหม เป็นไปเพื่อ ฝึกตน